ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ เอ่อที่สนใจงานช่างนะครับ คลิปนี้เราจะมานอกนอกเรื่องนาฬิกาซะหน่อยนะครับ อันนี้ผมจะมามีอะไรดีๆนั่นมามานำเสนอนะครับ คือถ้าเรามีจอคอมเก่าๆที่เราไม่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับ ไม่ไม่ได้ใช้แล้วหรือว่าใช้อยู่ก็ใช้ได้นะครับ ที่สภาพดีๆ อย่างตัวนี้มันเก่ามากแล้วไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้นะครับ ซื้อมา มือสองมาถูกๆ ก็มาไว้ดัดแปลง ซ่อมคอมหรืออะไรเงี้ย แล้วก็อยากอยากจะใช้เป็นจอทีวีก็ได้ มันมีวิธีง่ายๆนะครับ ที่จะใช้มีตัวนี้นะครับ นี่เราต้องต้องมีตัวแปลงตัวนี้ก่อน กล่องรับสัญญาณ นี่คือกล่องรับสัญญาณ ทีวีดิจิตอล เดี๋ยวนี้หาซื้อได้ง่ายไม่ไม่แพงครับ อันนี้คือตัวกรองตัวรับสัญญาณตัวแปลงสัญญาณที่ที่แปลงจาก เอช ดี เอ็ม ไอ ไป วี จี เอ นี่ วี จี เอ คือคือจอคอมนี่นี่ตัวนี้จะต่อต่อเข้าเข้าตัวคอมนะครับ ตัวคอมตัวนี้นะครับ จอคอมเนี่ยอย่างนี้ครับ เราก็เสียบเสียบเข้าไปเลยเสียบไปเลยก็ได้ครับเสียบนี้ นี่ครับล็อกแล้วล็อกไว้เลยนะครับ ล็อกแน่นๆนะครับ อย่าให้สายหลวมสายหลวมสัญญาณมันจะหลุด วิธีง่ายๆก็คือเราต้องแต่แต่เราต้อง ต้องปรับจูนตัวตัวกล่องรับสัญญาณครับให้ให้ให้มีความถี่ตรงกับจอคอมเราก่อนนะครับ เพราะจอคอมเราจะมีความถี่ไม่เหมือนกับจอทีวีปกติทั่วไป เราต้องเราต้องแปลงปรับตัวนี้ก่อน ไม่ยุ่งยากนะครับ นี่เราจะต่อเข้า อีกอย่างนะครับ ตัวนี้จะต้องมี มีสายลำโพงนะครับ มีมีมีลำโพงเสียบนะครับ ตัวนี้จะมีรูรูลำโพงอยู่ข้างๆข้างๆตัวกล่องนะครับ มีรูนิดนึง ถ้าเราไม่เสียบลำโพงเสียงจะไม่ออก เราจะ ไม่ได้ยิน อันนี้เราจะไปต่อ เพื่อปรับจูนตัวนี้นะครับ เพื่อเข้าเข้าทีวีทีวีปกติทีวีทั่วไปนะครับ เราจะต้องมีทีวีตัวนี้ไว้ไว้ไว้ปรับจูนตัวนี้ก่อน อันดับแรก นะครับ นี้เราก็เจาะเข้าทีวี ตัวนี้นะครับ ปรับเพื่อจะเปิดทีวีปกติ สัญญาณนะครับ แล้วก็มาเปิดทีวี นะครับ แล้วก็เปิดกล่องด้วยนะครับ มาแล้วครับ สัญญาณทีวีธรรมดาทีวีทั่วไปมันก็จะรับกันได้เลยไม่ต้องปรับอะไรนะครับแต่ถ้าเราจะปรับปรับใช้กับจอคอมพิวเตอร์เราต้องปรับปรับนิดนึง ถ้าเราซื้อกล่องนี้มาเลยบางคนไม่เข้าใจก็มาใส่เสียบเลยมันก็ใช้ไม่ได้นะครับ นี่เขาบอกว่าสัญญาณสัญญาณสาวอ่อน ประมาณว่าสัญญาณอาจจะหลวมนะครับ เรียบร้อย
แล้ว
สัญญาณได้แล้วนี่นะครับ
ตำแหน่งที่เมื่อกี้ห้องอาม่าเนี่ยผมบอกว่ามันมีประตูทางเข้า
นี่คือนี่ นี่นี่คือเราจะต้องปรับนะครับที่ต้องมากดที่ที่ตัวนี้นะครับ กดที่เมนูนะครับ เมนูปรับกล่อง เมนูแล้วเราก็จะเลื่อนไปที่การตั้งค่า จอทีวี การตั้งค่าทีวีนะครับนี่นะครับเนี่ยตรงที่ที่ทัดที่ที่สี่นะครับมันจะอยู่ที่ปุ่มอัตโนมัติตอนนี้มันใช้ไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ที่ปุ่มอัตโนมัติเราต้องเลื่อนลงมา เออเราเราต้องปรับตรงนี้นะครับนี่เนี่ยตรงอัตโนมัติตรงนี้ความละเอียดความละเอียดทีวีเราจะต้องปรับเป็นสัญญาณ เฮิร์ตที่ตรงกับกับเนี่ยครับ นี่ตรงที่เจ็ดสองศูนย์เนี่ยครับ หกสิบเฮิร์ตเนี่ยประมาณนี้ครับแล้วก็กดตัวนี้ปรับตัวนี้ก่อนนะครับ ถ้ามันกลับไปอยู่ที่อัตโนมัติปั๊บมันจะทีวีมันจะไม่เชื่อมต่อกับ มันไอตัวกล่องมันจะไม่เชื่อมต่อกับจอคอมเราเราต้องปรับตัวนี้ก่อนแล้วก็ โอเค กดกดโอเคแล้วก็ กดออก ติดออกไปนะครับก็เสร็จแล้วครับตัวนี้กดยืนยันออกไป ตอนนี้ปรับเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะปิด ทีวีได้แล้วปิดกล่องด้วยนะครับ ให้มันจำตัวนี้ก่อนแล้วเราจะมาย้าย ย้ายมาเสียบกับ จอคอมเรา นะครับ ตรงนี้นะครับตัวนี้ก็เราก็มาเสียบตัว ตัวที่เราเตรียมไว้นะครับที่จอคอมคอมพิวเตอร์เรา เข้านี่แค่นั้นเองครับ ลำโพงเราก็เตรียมเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเปิดดูอีกทีนึง อย่างนี้นะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเปิดทดลองดูนะครับว่าจะใช้ได้ไหม คอมเปิดไฟ เปิดไฟคอมปั๊บ เปิดตัวนี้ เปิดสัญญาณปั๊บ มาดูที่จอคอมพิวเตอร์เรานะครับว่าจะมาไหม นี่ครับ สัญญาณมาแล้วนะครับ แสดงว่าใช้ได้ ถ้ามันไม่มาถ้าแสดงว่าสัญญาณไม่ตรงกันก็มันก็จะไม่ ไม่ทำงาน อย่างนี้ถือว่า ถือว่าโอเคครับ ง่ายๆนะครับ เสียงแล้วก็ปรับที่ลำโพงตัวนู้น นะฮะ ง่ายๆเลยนะครับ การทำจอคอมเก่าๆให้กลายเป็นทีวี ความคมชัดก็โอเคครับนี่คือจอเก่าคือเส้นมีเส้นไม่เป็นไรครับ ไม่มีผลต่อการดูทีวี ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เป็นประโยชน์กับท่านขอให้ติด กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ลองไปทำดูนะครับ